เมื่อเขาจะต้องออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่นอกโลก และมีหุ่นยนต์ AI สาว ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนติดตามเขาไปด้วย โดยเขาสามารถเลือกโหมดให้เธอทำอะไรก็ได้ อย่างที่เขาต้องการ สวัสดีค่ะ พบกับ สปอย movie วันนี้แอดมีหนังเรื่อง AI Rising มาสปอยเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แล้วเขาจะสั่งให้เธอทำอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยหนังได้เปิดเรื่องมาที่ปี 2148 มีบริษัทแห่งหนึ่ง ต้องการส่งคนไปปฏิบัติภารกิจติดตั้งฟิวเจอร์ที่อัลฟาเซตรีโดยนักบินอวกาศที่ถูกเลือกนั่นก็คือลิมูติน พระเอกของเรานั่นเอง เขาเคยผ่านประสบการณ์เดินทางไปยังดาวอังคารมาก่อน และภารกิจในครั้งนี้ อาจจะต้องใช้เวลายาวนานหลายปี ซึ่ง Social Engineering จึงบอกว่าในการเดินทางในครั้งนี้ เขาจะมีคู่หูเพศตรงข้ามไปด้วย เพราะพื้นฐานของมนุษย์แล้วย่อมต้องการเพื่อน แต่พระเอกนั้นไม่อยากทำงานกับคนอื่น เขาต้องการทำงานเพียงลำพังเท่านั้น เนื่องจากว่าอดีตของเขาไม่ค่อยดีมากนักกับผู้หญิงสักเท่าไหร่ Social Engineering จึงบอกว่าไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าคนที่จะไปกับคุณนั้นมันคือหุ่นยนต์ AI สาว ที่สามารถเรียนรู้และตอบสนองทุกความต้องการที่เขาอยากได้ พระเอกที่ได้ยินจึงสนอกสนใจขึ้นมาทันที แล้วถามเขาว่าเขาสามารถออกแบบหน้าตาของหุ่นยนต์ได้ไหม Social Engineering จึงบอกว่าได้สิ และหุ่นยนต์ที่เขาได้ออกแบบเอาไว้ มันก็มีหน้าตาคล้ายกับแม่ของเขานั่นเอง และแล้วก็ถึงเวลาที่พระเอกต้องออกเดินทางไปยัง Alpha Centauri พร้อมกับ AI สาว และหลังจากที่ออกนอกโลกไปแล้ว พระเอกก็ตั้งค่ายานให้ขับเคลื่อนเองโดยอัตโนมัติ 19 วันผ่านไป พระเอกได้เปิดระบบทำงานให้แก่มินามิหุ่นยนต์สาวในโหมดมนุษยสัมพันธ์ และด้วยความที่เธอสาวและสวยมาก พระเอกจึงยากจะหักห้ามใจได้ เขาจึงเปลี่ยนโหมดให้เธอมีความสุขกับเขาแทน และแล้ววันเวลาก็ได้ล่วงเลยไปถึง 41 วัน ระบบคอมพิวเตอร์ของมินามิได้ประมวลผลการทำงานของพระเอก และเห็นได้ชัดว่าพระเอกนั้นใช้งานโหมดมีความสุขมากที่สุดถึง 90% เลยทีเดียว แล้วเขาก็เริ่มทดลองโหมดต่างๆ ของ AI สาวด้วยการให้เธอยืนเต้นให้เขาดู แล้วเขาก็ถูกด้านมืดครอบงำ เขาจึงลงมือกระทำมินามิอย่างป่าเถื่อน ซึ่งโหมดนี้มันก็อยู่นอกเหนือจากโหมดใช้งานปกติทำให้เครื่องของมินามินั้นเริ่มรวนแบตเตอรี่หมดเลยทีเดียว และในเวลาต่อมา Social Engineering ก็ได้สอบถามมินามิว่าผลการทำงานของพระเอกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง AI สาวก็บอกไปว่าพระเอกนั้นทำงานได้ดี และตรงตามเป้าหมาย รวมทั้ง AI สาวยังรายงานถึงพฤติกรรมที่พระเอกได้กระทำมินามิอีกด้วย ต่อมา Engineering ก็บอกให้พระเอกรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาวเสาร์ให้มากที่สุด แล้วอีก 6 เดือนข้างหน้า เขาจะติดต่อมาใหม่ หลังจากจบการสนทนา พระเอกจึงถามระบบคอมพิวเตอร์ไปว่า เขาจะสามารถลบความจำของหุ่นยนต์ AI มินามิในเรื่องที่เกี่ยวข้องที่เขากระทำเธอในวันนั้นได้หรือไม่ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ก็บอกไปว่ามีเพียงผู้ใช้สูงสุดเท่านั้นที่จะสามารถสั่งการได้ นั่นก็หมายความว่ามีแต่เพียงบริษัทที่สามารถลบความจำของมินามิได้ และเหตุผลที่พระเอกจะต้องลบความจำนั้น เพราะว่าเขานั้นละอายแก่ใจขึ้นมานั่นเอง และแล้ว 298 วันก็ผ่านไป ความสัมพันธ์ของมินามิกับพระเอกก็เริ่มเหมือนว่าพวกเขานั้นจะรักกันเหมือนคู่รักข้าวใหม่ปลามัน หวานจนน้ำตาลเรียกพี่เลยทีเดียว และในวันหนึ่งขณะที่พระเอกออกไปปฏิบัติงานนอกยานนั้น มินามิ AI สาว ก็บอกให้พระเอกรีบทำงานให้เสร็จนะ เพราะว่าเธอทนคิดถึงเขาไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วพระเอกก็รู้สึกประหลาดใจขึ้นมา ว่า AI สาวนั้นเหมือนจะมีความรู้สึกขึ้นมาจริงๆ ต่อมามินามิได้เกิดความต้องการพระเอกขึ้นมา เธอได้บ่นเขายกใหญ่ เรื่องต่างๆนานาแบบไม่หยุด จนเขาจะต้องเลือกโหมดทำงานมีความสุข เพราะทุกปัญหาแก้ไขด้วยเรื่องบนเตียงตลอด มินามิจึงถามว่าทำไมมีปัญหาหรือทะเลาะกัน เขาจะต้องเลือกโหมดมีความสุขทุกครั้งด้วย และแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยไป พระเอกก็เกิดความคิดอยากจะให้มินามิเป็นมนุษย์ขึ้นมาจริงๆ จึงถามระบบคอมพิวเตอร์ไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากว่าพระเอกนั้นลบซอฟต์แวร์ของมินามิออกไป ซึ่งระบบก็แจ้งเขาว่ามินามิจะยังคงทำงานตามปกติตามโปรแกรมหลักของบริษัท และจะเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากประสบการณ์ระหว่างที่เขาและเธอได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน พระเอกจึงบอกมินามิไปว่า เขาไม่อยากบังคับจิตใจของมินามิอีกต่อไปแล้ว ด้วยการใช้โหมดโปรแกรมมีความสุข แต่อยากให้มินามินั้นเป็นคนเลือกเอง พอได้ยินแบบนั้นมินามิก็เลยเลือกโหมดมีความสุขให้กับพระเอก แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งระบบของมินามิก็เกิดขัดข้องขึ้นมา เธอได้ล้มลงต่อหน้าพระเอกทำให้พระเอกรู้สึกได้ทันทีว่าเขานั้นขาดมินามิไปไม่ได้ และไม่อยากสูญเสียเธออีกต่อไป พระเอกจึงถามระบบคอมพิวเตอร์ไปว่า เขาจะลบซอฟต์แวร์ของมินามิได้ยังไง ซึ่งระบบก็แจ้งไปว่าจะต้องเป็นผู้คุมสูงสุดเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ โดยการที่เป็นผู้คุมสูงสุดนั้น จะต้องมีเหตุฉุกเฉินจริงๆ และเมื่อบริษัทเห็นว่าพระเอกนั้นหมกมุ่นกับเรื่องอย่างว่ามากเกินไป และไม่ยอมทำงาน จึงปิดระบบคอมพิวเตอร์ของมินามิ พระเอกจึงเกิดโมโหขึ้นมา และรื้อสายไฟทิ้ง และตั้งใจตัดระบบควบคุมพลังงานของยานทำให้ระบบของยานนั้นรวน และเขาก็ขอเป็นผู้ควบคุมเอง เพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้น เมื่อระบบให้พระเอกเข้าถึงสิทธิผู้ควบคุมสูงสุด เขาจึงลงมือถอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ของมินามิ แม้ว่าระบบคอมพิวเตอร์จะแจ้งว่าหากลบซอฟต์แวร์ของมินามิออกไป จะไม่สามารถกู้คืนข้อมูลกลับมาได้อีก แต่พระเอกก็ตัดสินใจลบซอฟต์แวร์ของมินามิออก พอลบซอฟต์แวร์ของมินามิออกไปแล้ว มินามิก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เธอเย็นชาต่อพระเอก เธอทำทุกอย่าง โดยที่มีเป้าหมายหลักเพียงเดียว นั่นก็คือภารกิจของบริษัทที่มอบหมายให้ และปฏิเสธการหลับนอนกับเขา ทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อครบกำหนด 6 เดือน Social Engineering ก็ได้ติดต่อมาหาเขา เขาจึงบอกไปว่าเขาได้ลบซอฟต์แวร์ของมินามิออกไปแล้ว เพราะต้องการเปลี่ยนเธอให้เป็นมนุษย์จริงๆ Social Engineering จึงให้มินามิรายงานข้อมูลทั้งหมด ซึ่งเมื่อ Social Engineering ได้ฟังดังนั้น ก็สบายใจขึ้นมา ที่มินามิยังคงยึดมั่นตามภารกิจที่บริษัทมอบหมายให้ เวลาก็ได้ร่วงเลยไป พระเอกก็ยิ่งรู้สึกเสียใจและผิดหวังขึ้นมา เขาท้อแท้เป็นอย่างมาก เขาอยากจะให้ชีวิตใหม่แก่มินามิ แต่ว่าเธอกลับทำร้ายจิตใจเขาเป็นอย่างมาก ผลจากการวิจัยของระบบคอมพิวเตอร์ พบว่าร่างกายของพระเอกนั้นเกิดความผิดปกติ และในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่นั้น มินามิก็แอบเอาเลือดเขาไปตรวจ ผลมันก็ออกมาว่าเขาอยู่ในสภาวะซึมเศร้าเป็นอย่างมาก ถึงขั้นจะคิดสั้นได้เลยทีเดียว และจะต้องรีบรักษาโดยด่วน เพราะเขานั้นเสียใจมาก มินามิจึงเข้าใจว่าเธอเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ซึ่งมินามิเองก็ได้ถามพระเอกไปด้วยความสงสัยว่าถ้าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ทำไมเขาไม่ปิดระบบการทำงานของเธอทิ้งไปซะ ซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมตอบอะไร มินามิเข้าใจว่าตนเองนั้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พระเอกดูทรุดโทรมและไม่รักษาสุขภาพของตนเอง และปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ เธอจึงคิดจะทำลายระบบของตนเองทิ้งซะ แล้วเธอก็ไปยืนร้องไห้อยู่คนเดียว และกำลังจะทำลายระบบของตนเอง เธอรู้สึกเสียใจที่จะต้องจากพระเอกไปตลอดกาล แต่พระเอกนั้นกลับคิดว่ามินามินั้นแสร้งทำ เพราะว่าเธอนั้นเสียใจไม่เป็นหรอก เพราะเธอเป็นแค่ AI หุ่นยนต์จะมีน้ำตาได้ยังไง และแล้วมินามิก็ได้ทำลายระบบแบตเตอรี่ของตนเอง และเธอก็ล้มลงกองกับพื้น พระเอกที่เห็นก็ตกใจมาก จึงถามระบบคอมพิวเตอร์ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมินามิ และเขาก็ได้คำตอบว่า ระบบแบตเตอรี่ของมินามินั้นได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง และเขาก็ยังรู้อีกว่ามินามิร้องไห้ออกมา โดยไม่มีการตั้งโปรแกรมใดๆทั้งสิ้น นั่นก็หมายความว่ามินามิร้องไห้ออกมาเอง และทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความจริง และเป็นความรู้สึกของมินามิจริงๆ พระเอกจึงถามคอมพิวเตอร์ไปอีกว่า เขาจะช่วยมินามิได้ยังไง ซึ่งก็มีเพียงหนทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเขาจะต้องรีบไปชาร์จไฟที่แท่งแบตเตอรี่นอกยานภายใน 30 นาที ก่อนที่ระบบของมินามินั้นจะปิดตัวลงอย่างถาวร พระเอกไม่รอช้า เขาจึงรีบออกไปนอกยานทันทีเพื่อไปชาร์จไฟ แต่ทว่าตอนนี้ยานมันก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นอย่างมาก ถ้าหากพระเอกออกไป เขาจะต้องได้รับอันตรายถึงชีวิต แต่พระเอกก็เลือกแล้วว่าจะต้องช่วยมินามิให้ได้ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันอันตรายมากก็ตาม ความร้อนของดวงอาทิตย์ได้แผดเผาร่างของพระเอก แต่เขาก็ไม่หวาดหวั่น สามารถเอาแบตเตอรี่ออกมาให้กับมินามิได้สำเร็จ และเมื่อมินามิได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็พบว่าพระเอกได้นอนแน่นิ่งหมดสติอยู่ข้างเธอ มินามิรีบเข้าไปกอดพระเอกเอาไว้ ด้วยความรู้สึกเสียใจ แล้วเธอก็จูบเขาด้วยความรัก และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง สรุปแล้วนะคะ พระเอกนั้นไม่รู้ว่าเสียชีวิตลงหรือเปล่า เพราะว่าหนังจบไปแบบดื้อๆ โดยฉากที่มินามินั้นได้โอบกอดพระเอกเอาไว้ด้วยความรัก ก่อนจากกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ